สวัสดีครับ ผมวรเมธ จันวิไล มาจากโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา สาม ครับ มาส่งงานอาจารย์สวรักษ์ นสุพรรณครับ เรื่องการซื่อสัตย์ต่อตนเอง ห่างไกลยาเสพติดครับ เมื่อเราพูดถึงเรื่องยาเสพติดนะครับผมยกตัวอย่างเช่น ยาบ้าใช่ไหม เมื่อทุกคนนะครับได้ทำการซื้อยาบ้ามาเสพนะครับ อาการลักษณะก็จะประมาณนี้ครับ
Save help!
ครับ ก็ตามนั้นแหละครับ เมื่อพูดถึงผลเสียของยาบ้านะครับ ก็คือเมื่อเราเสพไปแล้วเนี่ยมีปัญหามากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านจิตใจ ร่างกาย และปัญหาชุมชนครับ ปัญหาร่างกายนะครับ ก็คือร่างกายเราเนี่ยเมื่อเราได้รับสารเสพติดเข้าไปแล้วนะครับ จะเกิดอาการหลอนทางจิตนะครับ หรือว่าต่างๆมากมายนะครับ ที่เป็นผลเสียต่อร่างกายเราเยอะมากนะครับ จริงๆส่วนข้อเสียนะครับจากทางจิตใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัวหรือตัวเราเองนะครับ มันมีผลหมดนะครับ แล้วก็ผลเสียต่อชุมชนนะครับเอ่อตามที่ได้เราได้ดูข่าวไปหลายๆอย่างนะครับ ก็จะมียังไงอะข่าวที่เกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ ที่แบบว่าถือมีดมาไล่ฟันชาวบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ นั่นแหละครับ อันนี้คือยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ ก็ที่จริงก็มีเยอะกว่านี้ครับ ส่วนอนาคตของคนที่เสพยาเสพติดนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ
F B I, open up!
นั่นแหละครับ ผลเสียของยาเสพติดนะครับ ก็คือทางที่ดีคือเราไม่ไปยุ่งกับพวกนี้นะครับ หรือว่าถ้าพบเจอเหตุใดๆนะครับ ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ครับ เบอร์ หนึ่งเก้าหนึ่ง ครับผม ขอบคุณครับ